สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับมาอีกแล้วมาอ่าริมโขงอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> มาหาพ่อใหญ่ มาพ่อใหญ่แสงเดือนเจ้าของวงหนุ่มแสงเดือนแห่งสปป.ลาวนะครับพอดีหมอนัด นะครับก็เลยมาหับอยู่ท่าด่านเพอเพิ่นต้องผ่านมาทางนี้เพิ่นสิมาจำ มาจำบัตร แล้วก็สิลงไปเมืองอุบลจัดร้อยก็สิลงไปส่งเพิ่นฮอดเมืองอุบลพุ่นละแต่มาหับเพิ่นก่อนตอนนี้กำลังขามมาฮอดแล้วละ นะครับย่านทางพี่ปิดก่อนซะเด้มันสิได้จำบัตรบ่ได้ นะครับบางเว้นนี่ก็มาเอาอึ่งบัตรนี่ก็มาหับพ่อใหญ่เพราะว่าหมอนัดเพิ่น หมอนัดให้ไปตรวจเมื่อนั้นก็ ไปส่งเมื่อส่งแล้วบัดนี้เพิ่นก็มาอีกเพราะว่าครบรอบหมอนัดแล้วนะครับลงเมืองอุบลพุ่นละนะครับนี่ริมโขงเจ้าหน่อยก็มาฮอดแหละไปเดี๋ยวไปหับพ่อใหญ่น้ำกันครับพ่อใหญ่แสงเดือนเจ้าของวงหนุ่มแสงเดือนสปป.ลาวที่จันลอยไปอยู่น้ำพ่อลุงนี่แหละพ่อลุง นะครับไปหับเพิ่นก่อนเด้อมาพี่น้องคลิปนี้ มาเลยขึ้นทั้งนานี่ละพ่อมาขึ้นทั้งนานี่ละครับ มาเลยมาเลยย่างได้อยู่บ่เราย่างได้บ่ ใครแน่อยู่ดอกแข็งแรงแล้วบาดนี่ ไปตรวจตามหมอนัดซื่อๆก็เศร้าดอก จะลงไปส่งเมืองอุบลผลได้บัตรนี่ <laughs> กลับมาเจ้าจังหามลงอีกเด้อพ่อ <laughs> มืออื่นบนบอกครับ
มันเพื่อกับมือมันก็มือ
เออเขาตรวจเกือบดิ
ไม่เอา
บ่ เออเอาสัตว์ไปหาแม่ใหญ่แม่ใหญ่แล้วจำบัตรผ่านแดนก่อน มาขึ้นรถครบกันหรือยังแม่ใหญ่ไปจำยังก่อน ไปจำบัตรผ่านแดน อืมเป็นจังไดแค่แน่คืนนี้บ่มารอบนี้บัตรนี่
อืม
นั่นเออแล้วเด้บัตรนี่โอ้มีแห้งแล้วตาซื่นตาบานแล้ว <laughs> ใครก็อยู่โรงพยาบาลมื้อนั้นอยู่ มากี่คนวันนี้สาวๆว่าไงใครบ้างน่ะน้องน้ำน้องหมวย
สี่คน
สี่คนกับแม่ใหญ่พร้อมโอ้ยกา ขาขึ้นเมื่อกับขี้รีบบ่บัดนี่
เออ
อืม อันนี้กำลังไปจำอ่าพาสปอร์ตชั่วคราวนะครับพี่น้องจำพาสปอร์ตชั่วคราวผ่านแดนชั่วคราวไม่เกินสามวัน นะครับกันมาอันมันเป็นด่านชั่วคราวบ่เป็นด่านถาวร อันนี้คือจำประทับตา อีกสามมือเฮาก็กลับมา
งง
นอนคืนอยู่ที่
นอนนะ
คืนหนึ่ง
เพราะว่า
หมอก็ตรวจอาการ
มื้อนี้มานอนหนาซื่อ
อืมหมอตรวจอาการซื่อๆ
มื้ออื่น
แต่ว่าก็พดละซื่นขึ้นแล้วล่ะพุ่นน่ะมีเนื้อมีหนังแหละแดงยี่ครึ่งแล้ว บ่เป็นหยังดอก วงเด้ผู้ใดไปซุมื้อในวง สาวๆบ่ได้ไปจักคนบ่สาวๆนี่
บ่ได้ไป
แบ่งกันไปงานใกล้
สี่สิบสอง
อันนี้ก็สิได้เมื่อวันที่สิบ เพราะว่ามีงานวันที่สิบเอ็ดกับสิบหกงานทางแล้วใกล้สิปิดวงแล้ว ใกล้สิเข้าพรรษาแล้ว ถ้าผลก็งานทางคือกันอยู่บ่ยามนี่
คันไกลหลายก็บ่กล้าไปบ่รับโดดนะ
บ่คุ้มค่าน้ำมัน
อย่าเพิ่นทำแน่
ว้ายฝนดีๆเด้อยามนี่
ไป
เห็นบ่เมื่อคืนนี่
เมืองเจ้าของไป
เมื่อคืนตกจนสอดแจก
เขตพระลานบ่รับไกลโพดดงเห็นพระลาน
คือจังเห็นไปอยู่สันมื้อนั้นพระลาน
เนี่ยเดี๋ยวนี้บ่รับต่อ
อืม เดี๋ยวนี้บ่รับแล้วรับแต่ช่วงว่างหัน พอช่วงนี้ฝนแล้ว รับแต่บ้านเฮาบุญบั้งไฟรับอยู่บ่แถวบ้านเฮา
รับแอนนอนเขียนนี่
น้องนกเขียนเกียงโดนนี่มีอยู่บ่แต่เก่าก็มีอยู่เกียงโดน
โอ้ยถิ่มเถิง
โอ้ย
ไม่ไปงานปีนี้
อ่าเอา สาวๆก็ไปนอนอุบลใช่ไหมวันนี้
แม่น
โน สาวหมวยกับสาวน้ำมาเฝ้าพ่อใหญ่ สิมาตรวจแล้วจักสิได้เมื่อย่ามใดล่ะมื้ออื่นพุ่นละ
มื้ออื่นจั่ง
จังโทรหา กันเสียลงไปรับหรือสินั่งแท็กซี่มา
แล้ว
กันเสียไปรับก็โทรหา สิกลับมาเขาเจ้าเสียวงัว เสียวงัวเฮ็ดใส่บุญแจกเขาไม่ใช่ต่อยจังว่าสิฟ้าวลงไปส่งแล้วสิขึ้นมานี่
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดงัวมื้อแลง หรือจังใดนี่ล่ะ หรือเพิ่นได้ล่ะคือใดบ่นี่ พองัวก็สิขายมันเบิดนั่นล่ะ บ่มีผู้ใดเลี้ยงแล้ว เพิ่นจะไปเลี้ยงต่อก็มี ผู้สิซื้อไปเลี้ยงต่อก็มีงัวน่ะเหลืองัวอยู่ห้าตัวขายเบิดเลย เพราะว่าพ่อใหญ่ตุนเราสิไปเฮ็ดงาน บ่มีผู้ใดเบิ่งให้แล้วก็เลยสิขายซั่นเด้ บุญแจกเขาไม่ใช่ต่อยพร้อมมื้อแลงนี่ มื้ออื่นเพิ่นก็ห่อข้าวต้มมื้อฮื้อหงายพระเขา
นี่
เรียกว่าสิไปส่งแล้วก็จังสิกลับขึ้นมา เขาโรงพยาบาลแล้วบ่หรือจังไดหมวย
ยังนอนโรงแรมมื้ออื่นกวดมื้ออื่น
โอ้เฮาเฮาไปพักก่อน
แม่น
เพราะว่าเขาตรวจแต่เช้า
อืมมื้ออื่นเช้า
เออคันคัน คันมื้ออื่นเฮาออกแต่ปีอันสวยมันสิบ่ทัน
อืม
เพราะหมอนัดเช้าแปดโมงเช้า
อืม
โอ้ก็ต้องไปนอนพักอยู่พุ่นแม่นคันอยู่บ้านเฮานี่ก็ตีสี่พุ่นแล้วก็จะออก ซาแต่เก่า
อืม
คันหมอนัดแปดโมงต้องออกตีสี่ อืมแต่ว่าอันนี้ ไปนอนพักอยู่พุ่นเลยพี่น้องนะครับเอา ใครดอกแข็งแรงล่ะ มันยื่นอยู่ดอก สีสันมาแล้วเมื่อวานเห็นยังก่อผูกแขนบ่
มื้อวานนี่บ่
เออเห็นบักสวยเอาลงเฟซอยู่
แม่นผูกแขนพ่อใหญ่
มื้อซืนนี่มันผูกแขน
มื้อซืน
บ่
เมื่อวานนี่ไปเอาแขวออก
ผูกแขน
แขวตัวเจ็บๆมันไปถอดบ้านนี่
ออกแล้ว
อืม
เออยำเขาได้แล้วบ่บาดนี้
เขาก็เศร้าเจ็บยามึนก็จะได้ยำเขากินเหล้ามึงบางเพศนี่
อืม อืม
เออคือสิไข้แล้วได้กินแล้ว
เอา หมอนัดเป็นจังไดปะเตี้ย ไหว้จ้าหยดโทรหากับเม็ดเลยบอกว่าสิพาไปอัน
ได้ยินว่าสิไปพาอยู่เวียงไปนอนอยู่หั่นสองคืนแล้วแล้วว่า
อ่า
หมอบ่พาให้หมอว่าขอปัวก่อน
อืมบอกว่าคอยบอกนะว่าข่อยสิพาไปยโส เพราะว่าคนอยู่บ้านนะเพราะพ่อใหญ่เกน่ะเราไปพามาแล้วก็เศร้าอันเดียวกันนี่นะโรคเดียวกันกับมาเตี้ย
น้ำน้ำพอในถุงผ้าอัน
ทุ่งกระเป๋าแล้วนะ
ว่าโรคเดียวกันกับปะเตี้ยนี่จะได้ว่าสิพาไปไปปัวไปรักษาอยู่ยโสซั่นดอก
แล้วแต่หมอเพิ่นแล้ว
บัดนี้เจ๊โยดก็ว่าเออเออได้คุยกับไปตั้งก็มิดเลย
ค่าใช้จ่าย
ก็แสดงว่าเพิ่นไปสิไปทางอื่นล่ะที่สั่นซั่นดอกเอ้า คันว่าทางพุ่นมีหม่องพาก็ไปพา
เพิ่นว่าหมอผู้เดียวกัน
เอาบ่ยาย
อืม เอาคันว่าทางพุ่นสะดวกทางพุ่นก็เอาทางพุ่นละ
มันค่าใช้จ่ายสิน้อยลงผู้ไปเผาไปเบิ่งก็ได้
อืม
อยู่พี่เพราะจะว่าเขาคนสองผู้ใดคนต่างชาติพอ
คือเก่า แต่พ่อใหญ่เกไปก็เบิดสามแสนพุ่นพ่อใหญ่เกไป ไปอันยโสนี่ละโรงพยาบาล
เขาว่าสามแสนแล้วมีละห้าแสนนี่ก็บอกกันว่าสามแสนอยู่
อืมประมาณนั้นละ พ่อใหญ่เกเราก็ไปพามาเศร้าแล้ว
เดลฟอร์เค ไว้
ไปเสร็จแล้วไม่ใช่ <laughs> ป้าว่าสันไม่ใช่ว่าท่านป้าอยู่ โอ้ยจำบัตรจะได้มาจำดุน
อนง
หลายคนบ่
ร้านหมาเบิ่งตะดีร้านหมาบ่เบิ่ง
ไปส่งพ่อใหญ่เมืองอุบลก่อนพี่น้องนะครับ ไปครับอยู่ท่าหามขึ้นมาสะเวินครับยังว่าโอ้ย
อยู่ดี
ขากหลายยังวะ <laughs> ขากลขาลงกับขี้เรียบ
หึ
คำละได้ดิบ่ายสามกลัวละเป็นยังดอกว่าไปกับไปนอนมืออื่นจังสิตามหมอนัดครับ ออกเดินทางไปส่งพ่อใหญ่กลับมาก็จะไปงานแจกข้าวตัวโอ้มีแต่งานช่วงนี้อึ่งกัดซื้อไว้แล้วแพ็คไว้แล้วนะครับสำหรับอึ่งก็ดีเตรียมถาส่งอย่างเดียวผู้จะได้ก็สั่งมาผู้จะได้สั่งมาอึ่งหลายขนาด <laughs> ว่าแต่สิบ่มีอึ่งปีนี้มี
คนคนแห้งเว้ยเนาะ
โอ้ยได้บักหลายเลยมื้อนี้มาเอาไป
คนแห้งกระดอกกระเดี่ยเว้ย
สามสิบโลมื้อนี้เอาไปนั่นไปคัดออกอึ่งไข่ได้วังสิบเจ็ดโลอึ่งบ่ไข่ได้สิบสามมันก็คนละราคาอึ่งไข่กับอึ่งบ่ไข่ไปคัดเอาจักสิลุบจักสิขาดทุนจักสิได้กำไรจังได๋บ่ฮู้เลยแต่หาพี่น้องสั่งมานั่นล่ะเดี๋ยวสิส่งให้สำหรับอึ่งเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็เห็นอยู่ดอกครับเบอร์โทรจะลอยลงไว้แล้วแอดไลน์มาเลยตามเบอร์โทรหรือว่าทักมาหาทางแฟนเพจก็ได้เพจร้อยชาแนลหรือว่า Facebook ร้อยวันแมนโชว์นะครับได้เบิร์ดนะครับหรือว่าแอดไลน์มาตามเบอร์โทรก็ได้อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตไปส่งพ่อใหญ่ก่อนอีกสองมืออีกมือสองมือเดี๋ยวสิได้กลับเนาะแล้วจะโทรหาแต่ว่าขันฮอดวันที่สิบนี่พุ่นสิได้ไปฮอดขอนแก่นพุ่นได้บัดนี่
อืม
ไปล่ำอยู่พุ่นแล้วเด้วันที่วันที่เก้าวันที่สิบนะสิเมื่อเดินทางเอาจังโทรหาบ๊ายบาย
บาย
ไปแล้วพี่น้องเดินทางก่อนครับลงเมืองอุบลก่อนพาพ่อใหญ่ไปหาหมอครับ